สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ตอนนี้สาวดำพารวยก็อยู่ที่ จังหวัดนครพนมนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้ไปไหว้ขอพร จาก ท่านลุงอนันตะ อ๋อขอโทษจาก ท่านลุง สัตตนคราชนะคะ ท่านลุงสัตตนคราช ซึ่งเป็นพี่ชายของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ก็ ตอนนี้ป้ายอยู่ข้างหน้านี่เป็นป้าย อำเภอธาตุพนมนะคะ และสาวดำก็กำลังจะไปอำเภอธาตุพนมนะคะ ไปใส่นอน้องมานี่อ๋อมานี่แล้ว โอ้พุ่นน่ะ ตัวนึงน้ำก้นว่าแม่นทองบ่เนาะมันอือ ตัวใหญ่เนาะอีหลาวนักทองบ่หรือจังไหนนี่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ โอ้ยผู้ชายตัวนี้โอ้ยแล้วโอ้ผู้หญิงโอ้ผู้ชายเราอ้วนเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะไปอำเภอธาตุพนมนะคะ ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ พิธีการที่ ลำถวาย นะคะ ท่านลุงสัตตนคราชนะคะ อยู่ที่ ริมน้ำโขงนะคะ หลายๆท่านก็ เคยมาเนาะแต่สาวดำก็ไม่เคยมาเลยค่ะ ไม่เคยมาไหว้ท่านเพราะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครอะไรยังไงมีเรื่องมีมีผูกพันอะไรกับทาง อ่าสัญสัญสัญญาณ อ่าเป็น นาค เหล่านาคนี่สาวดำก็ไม่เคยทราบนะคะ แต่ก่อนนะคะ ตอนนี้รู้แล้วว่า มีสายยานนาค ซึ่งพ่อปู่ศรีสุโธท่านก็ได้ให้สาวดำมากราบไหว้ท่านตาที่ โน่นนะคะ ที่แม่แม่ที่ที่อยู่กับแม่น้ำหนึ่งนะคะ คือท่านตา คือท่านตาอนันตนาคราช นะคะ ซึ่งเป็นถ้าพูดภาษาบ้านเราก็คือเป็นพ่อของพ่อปู่ศรีสุโธ และเป็นบิดาบิดาของพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็เป็นบิดาของอ่าท่านลุงสัตตนคราชนะคะ ก็ค่อยๆรู้มานะคะพ่อปู่ท่านก็เปิดให้ ถึงเมื่อถึงเวลาอันสมควรท่านก็เปิดให้เรารับทราบนะคะว่า อ่า ท่านตาอยู่ไหนท่านย่าอยู่ไหนท่านทวดอยู่ไหนนะคะท่านก็จะให้สาวดำ ไป กราบขอพรท่าน นะคะสาวดำก็มาตามที่ท่านบอก แล้วก็ได้เห็นตามที่ท่านบอกจริงๆนะคะท่านผู้ชม นะคะ ก็เลย ไปกราบขอพรท่าน ให้มีโชคมีลาภให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภกันนะคะ มีโชคมีลาภ ก็ ก็มีแต่เลขในสวนธรรมนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม นะคะ ท่านก็คงจะจำได้แล้วเนาะว่ามีเลขตัวไหนบ้างเนาะ มีเลขตัวไหนบ้างมีเลขอะไรจำได้กันดีอยู่เนาะมีเลขไม่กี่หางท่านผู้ชม มีเลขไม่กี่หางค่ะ อย่าลืมนะคะ เลขของ แม่ย่าตะเคียนสิบสามพี่น้องที่อำเภอบัวใหญ่ ห้าเจ็ดเก้า เลขล่าง ท่านให้แปดหนึ่งนะคะ สาวดำสาวดำนี่เป็นคนจำง่ายค่ะบอกครั้งเดียวทวนได้เลย พ่อปู่ศรีสุโธศูนย์หนึ่งเจ็ดและเก้าแปดอย่าลืมนะคะเก้ากับแปด อย่าลืมเก้าคือกับหกตัวเดียวกันแปดกับสามก็ตัวเดียวกันนะคะอาจจะเป็น หกแปด นะนะคะ หรือเป็นเก้าสามแล้วก็เป็นหกสามอย่างนี้แหละค่ะก็แล้วแต่จะคิดไปเนาะ ค่ะ แล้วก็เลขที่สาวดำฝันว่าออกศูนย์หนึ่งเจ็ด เลขที่น้องหนำเตยฝันนะคะว่าเลขออก เจ็ดห้าหนึ่งนะคะ เลขแม่ย่าไพรีสามเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เนี่ยเลขมีอยู่เท่านี้นะคะไม่ได้มีอีกนะคะสาวดำนี่ครั้งเดียวสาวดำจะจำได้เลยเลขพ่อปู่ศรีสุโธศูนย์หนึ่งเจ็ด เลขล่างเก้าแปดเลขแม่ย่าไพรี สามเก้าหนึ่งไม่มีเลขล่างนะคะ และเลขของ พ่อปู่สามแปดแปดเลขหางเดียวก็คือเจ็ด หกสอง สี่ตัวก็จะมีอ่าเลขสองตัวก็จะมีหกสองหนึ่งเจ็ด สองสี่และสามสองนะคะ แล้วก็จะมาเลข ย่าตะเคียนสิบสามพี่น้องที่อำเภอบัวใหญ่ นะคะหางเดียวสามตัวก็คือเจ็ดหกสอง สองตัวก็จะมีหกสองหนึ่งเจ็ด สองสี่สามสองค่ะท่านผู้ชม นะคะ หมดแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะที่ที่สาวดำพูดนี่หมดหรือยังคะ อ่า ก็อย่าลืมนะคะใครที่จะตามต่อหวยซองนะคะส่งเงินมาพันเดียวค่ะสาวสาวดำก็ให้หนึ่งปีนะคะไปหมดเอาหนึ่ง อ่าหนึ่งพฤศจิกาหกห้านะคะ ส่งเงินมาที่ธนาคาร อ่าธกสนะคะศูนย์สองศูนย์ ศูนย์สามสาม ห้าหนึ่งสามหนึ่งสี่สองนะคะ อย่าลืมนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สองธนาคารธกสค่ะส่งเงินมาพันเดียวค่ะแล้วก็รับเลขซองไปทั้งหมดหนึ่งปีนะคะ นะคะ ถ้าหมดไปจะนู่นละค่ะไปจะถึงเดือนวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเอ่อ พฤศจิกายนสองห้าหกห้านะคะ ให้อีกปีปีเดียวเท่านั้นนะคะหมด หมดสัญญาวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองห้าหกห้าก็จะไม่มีอีกนะคะสำหรับ เลขซองนะคะ ค่ะก็มีกันเท่านี้เนาะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะได้วัตถุมงคลพ่อปู่ศรีสุโธก็ แอดไลน์เข้ามาหรือสั่งเข้ามานะคะก็คือ หนึ่งพัน บาท นะคะสร้อยพ่อปู่ศรีสุโธพร้อมสร้อยนะคะเหรียญพ่อปู่ศรีสุโธพร้อมสร้อย เหรียญท่านท้าวเวสสุวรรณโนนะคะก็คือ หนึ่งพัน บาทพร้อมสร้อยนะคะมีสร้อยมีสร้อยเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะงวดนี้ทุกคนก็อย่า อย่าอย่าพลาดนะคะ มีเลขน้อยหางนะคะ มีเลขน้อยหาง ท่านผู้ชมก็พิจารณาดูนะคะ ถ้าเราชอบนะคะเราชอบเราอยากจะสมัครเข้ามาในช่องก็แค่ หนึ่งพัน บาทหนึ่งปีนะคะก็พิจารณานะคะ ก็เข้ามา เจ็ดแปด งวดแล้วเนาะงวดนี้ ก็ให้ไปแล้วนะคะสำหรับเลขซองอ่าในในกลุ่ม ในไลน์กลุ่มนะคะ ก็จะไม่ อ่า คือคือให้ให้ลงไปแล้วถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็บอกกันนะคะว่าให้ส่งลงมาหน่อยสำหรับคนที่เข้าไปทีหลังนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมีแอดมินนะคะ ดึง อ่าดึงคนที่เข้าห้อง สามัคคีเก้าเก้าเก้าไปที่ห้องพรเทวีเก้าเก้านะคะ ก็พูดง่ายๆคือตอนนี้มีอยู่สอง สอง สอง สองห้องนะคะ คือห้องพรเทวีเก้าเก้า ห้องพรเทวีเก้าเก้าและสามัคคีเก้าเก้าเก้านะคะ ก็วันนี้ก็จะให้แอดมินเขาดึง อ่า ดึง ดึง เอฟ ซี ที่เข้ามาช่องสามัคคีเก้าเก้าเก้านั้น ไปที่ห้อง พรเทวีเก้าเก้านะคะ ก็คือถ้าวันที่สามสิบนี้ก็เลิกเลิกก็งดงดการรับนะคะถ้ารับรับแล้วก็คือรับเลยปิดแล้วก็คือปิดเลยนะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกๆท่านโชคดีงวดนี้เราจะไม่ผิดหวังกันนะคะ เราเพิ่ง มีพลาดไม่เข้างวดเดียวคืองวดเมื่อกี้นี่นะคะ พ่อปู่ท่านพ่อปู่ให้สี่เจ็ดโอ้ออกห้าเจ็ดนะคะ อืมนะคะ หลายท่านรอเลขน้องเพ้นนะคะ เดี๋ยวสาวดำดูอีกก่อนนะคะว่าแม่ย่าเขาส่งมาให้หรือยังนะคะ ดูแป๊บเดียวนะคะว่าเขาส่งมาให้หรือยัง สงสัยยังไม่เอาท่านผู้ชม อันนี้สวัสดีค่ะคุณป้า งวดนี้น้องเพ้นบอก เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเขาเขาชอบให้เลขเจ็ดเก้าเหลือเกินนะคะน้องเพ้น ให้เลขเจ็ดเก้านะคะ เลขน้องเพ้นให้เลขเจ็ดเก้า สองตัวให้เจ็ดเก้าท่านผู้ชม นะคะ สามตัวให้ เก้าเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชม เก้าเจ็ดห้า สองตัวให้เจ็ดเก้าแล้วก็ให้สามตัวเก้าเจ็ดห้านะคะ เก้าเจ็ดห้าท่านผู้ชมน้องเพ้นให้นะคะ เก้าเจ็ดห้าบนนะคะ แล้วก็เจ็ด เก้าล่างนะคะ โอ้ย อะไรไหนพิมพ์พิมพ์อะไรมาเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็ไม่บอกว่าเจ็ดเก้าไปเป็นเจ็ดอะไรนะไปเป็นเจ็ดเลขไอ้งองอเหมือนของฝรั่ง <laughs> นะคะ ไอ้ หนู อ่ายายยายจ๋ายายจ๋าเขาเรียกยายน้องเพ้น โทรหาโทรโทรมาหาคุณป้าหน่อยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ งวดนี้พ่อปู่ก็ปิดหมดนะคะไม่มีเลขพ่อปู่ ไม่มีเลขปู่เกี้ยงไม่มีปู่เลขปู่อาม่าไม่มีเลขปู่ปู่เจ๊ก ไม่มีเลขพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ไม่มีนะคะท่านปิดนะคะอ้าว นะคะทุกๆท่านก็ จำไว้นะคะว่าเราติดอะไรพ่อปู่ไว้บ้าง งวดนี้สาวดำคิดว่าน่าจะ ปังๆแน่นอนนะคะเลขในสวนธรรมนะคะ บางท่านก็ซื้อแต่เลขพ่อปู่ก็ซื้อ ก็ซื้อของแม่ย่าไพลีอย่าลืมนะคะแม่ย่าไพลีก็ไม่ไม่ย่อยนะคะ งวดเมื่อกี้นี้ของท่านก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดแม่ย่าไพลีงวดที่งวดที่ฉลองอ่างวดงวดที่ไอ ไอถวายบายสีอะค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะแม่ย่าไพลีของแม่ของแม่ย่าไพลีท่านให้สาม เก้าหนึ่งนะคะไม่มีเลขล่างนะคะ แม่ย่าไพลีท่านก็ก็อัญเชิญท่านขึ้น อ่าไปอยู่บนที่ศาลแล้วนะคะ สาวดำเดินทางกลับวันนี้ค่ะท่านผู้ชม นะคะได้ข่าวว่า แจกันดอกไม้ใหญ่นั้นร้าวนะคะ ร้าวก็คงจะ น่าจะร้าวมาตั้งแต่วันซื้อแน่ๆเลยเพราะว่าเขาใส่น้ำแล้วก็ไหลออกนะคะ ส่วน ค่าทาสบริวารของแม่ย่านะคะก็ได้มายังไม่เต็มนะคะ ก็เป็นนั้นว่าหลังจากเลขออกเลขในสวนธรรมเข้านะคะจะได้จัด พิธีให้สมเกียรติแม่ย่าไพลีนะคะก็จะมีนางรำ นะคะมีนางรำมี การแจกทานบารมีอีกนะคะถ้าเลขเข้านะคะ เพราะว่าพ่อปู่ท่านเน้นไปที่ให้ ทำบุญทำทานนะคะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ